สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานทามาอีกแล้วพี่น้องพี่น้องครับมาครับ อี พี สองต่อครับ มาฟังก่อนจากคุณพ่อทองใบมาลัยทองครับแต่งให้ลูกสาวเอาพ่อหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาเฮามาบอกเรื่องก่อนได้บ่นี่ก่อนล่ำที่แต่งให้ลูกสาวเนาะเอออันนี้แต่งแล้วโดนบันไดแล้วพ่อ
อ่าเออ เพิ่งสิแต่งแล้ววังตอนบ่ายสองนี่
ห่วยสดๆเลยตัวนี้
สดๆเลยนี่
อืม
มันคิดยังไงดอกคิดอยากแต่งเป็นก่อนเปิดตัวลูกไหม
อืมครับ
อืม
อืมเป็นเป็นกลอนหมอลำแนวใดเนาะ
เป็นกลอนลำเพลินสลับเพลง
กลอนลำเพลินสลับเพลงแบบแบบสมัยใหม่นี่แหละติ
อืมไปไปไปทางของลูกอยู่ดอกลูกก็สิชอบแนวนี้อยู่
อืมแบบสมัยใหม่เนาะอ๋อเออจังเพิ่นจังจังสิอันให้เพิ่นลองฟังเบิ่งเพิ่นฮ้องนำเบิ่งเนาะพ่อเนาะเอาไว้ฮ้องเล่นๆเนาะฮ้องให้ เอฟ ซี เอฟ หยังฟังก่อนเนาะเพราะว่าคันสิถึงขั้นระดับผู้บริหารนี่มันต้องอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แมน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 
แม่นอันนี้เฮาเอาเซิบๆเนาะเซิบๆให้ลูกสาวฟังว่าเออลูกสาวสิลำบ่เออได้บ่จั่งซี้เพราะว่ามีคลิปให้ฟังแล้วก็สิให้ลูกสาวมาฟังนำเออให้ลูกสาวฟังว่าเออจั่งซี้จั่งซี้เด้อผู้นั้นผู้นี้เนาะพ่ออืมก็จั่งว่าคันอนาคตเป็นจั่งใดก็เฮาก็จั่งว่ากันอีกเนาะพ่อเนาะ
อ่า เออ เออ แมนแมนแมน แมนแล้ว
เอาโอเคครับผมเอาพ่อ
ก็ก็ทำก็สิบ่ของปากว่าได้เนาะผมเพิ่งสิแต่งเสร็จเนาะ
ครับผมครับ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 
อ่าเอาเด้อฟังเด้อบัดนี้เด้อและขอเปิดเสียงสำเนียงอ่อนนี่วรัญญาพรเอาเสียงอ่อนมาว่างานส่งเล่าแฟนอย่าด่วนลืมลงแฟนแฟนชื่อใดอย่าไล่ทิศอย่างห่างเมินและสาวร้อยเกินเอาเสียงมาห้องเอินเชียแน่อย่าแหวนฝากชีวีกับเสียงลำน้องนำก่อนมาโอนเว้าหากเสียงมาแฟนแฟนจะช่วยเชียร์สักคนด้วยความจนจากถิ่นดินแดนพลานเมืองร้อยเอ็ดจากทุ่งหัวใจร้าวรานต้องสมสารบากหน้ามหาลำจากแดนดินจากถิ่นแห่งเมืองร้อยเกินหากแฟนเมินคงเศร้าเหงาใจนักหนาอย่าไม่ลืมถ้าแฟนหนูยังเมตตาส่งเสียงมานี่คือหนูวรัญญาพรโยเดชายเอาเสียงน้องทางน้องลำเลือนยังเป็นนอกไม่อย่าไรละติดแดนนอกเสือหนุนอย่าให้บุญยามเมื่อมาลำขอเสียงวันทาอย่าลาเรือร่างให้ห่างจากแฟนคอยชมสิทธิ์ขนมที่ชมเรื่อยมา ขอแฟนโปรดจงเห็นใจยังเป็นน้องใหม่อยู่ในวงการจากบ้านโนนแพงใจแสลงแสนทรมานขอแฟนโปรดจงสงสารเป็นโทษต่อท่านอย่าลืมว่าลำยาพร เอาเสียงอ่อนเอาเสียงอ่อนมาวอนน้องพี่เอาเสียงอ่อนมาวอนน้องพี่ยินดีรับใจอยากใจตัวแดนขอแต่แฟนอย่าสนใจขอแต่แรงแฟนอย่าให้ต้อยเด้อ อย่าจะไล่ลืมน้องอย่าจะไล่ไว้ลืมน้อง
ปาดห่วย เข้าท่าเด้พ่อ
ฮะ
เข้าท่าเด้
เออมันอาจสิส่งของจังน้อยเพราะว่าเพิ่งสิแต่งเสียมาท่านในเก่า
คือเด้ แม่นเนาะอืม
ว่าอย่างนี่แหละก็เขียนกำกับไว้อยู่ว่าเพราะว่าสิส่งไปให้ลูกแล้วก็
อืมอืม
อย่าลืมให้ให้แม่ติ๋มเตาให้เด้อลูกอย่าไปฟ้องเป็น
อืม เออ อืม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 
เขียนถ่ายตัวหนังสือ อย่าลืม ถ้ารับแล้วตอบพ่อด้วยแต่ว่าอย่าลืมให้แม่ติ๋มเตาให้เด้อลูก
อ
เขียนไว้พร้อมเออ
ืม อืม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 
เพราะว่าแม่ติ๋มเราก็เก่งทางลำเพลิน
เนาะพออาทิตย์อีกเนาะ
เออทั้งพ่ออาทิตย์ทั้งแม่ติ๋มเลย
อืม อืมอืม
เก่ง ไอ้ไอ้แม่ติ๋มเนี่ยฉันก็ติดตามมาแต่วงพุ่นเนี่ยวงปฐมวงระบุระเบียบพุ่นเนี่ย
อืม อืม
ติดตามมาตลอดอยู่เลย
อืม
แต่ว่ามันบ่มีเวลารู้จักกันมันต่างคนต่างไป
ครับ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 อันนี้แต่งแต่งเดี๋ยวพ่อแต่งให้ลูกโดยบ่มีเงื่อนไขเนาะ
แต่ว่าลูกสาวนี่ฉันฉัน ไม่มีเงื่อนไขรักไม่มีเงื่อนไขเลยไม่มีข้อแม้เลยแต่งให้ลูกเนี่ย
เออ บ่มีผมอืมแต่งให้ลูกแต่เกิดลูกเอาไปเว้าไปฮ้องเนาะ เออ
ว้าย
เออ
อยากให้มันติดปากลูกเลยอยากให้ลูกได้จะ
อืม อืมอืม
ไปเป็นของเจ้าของตะกอนหนึ่งน่ะเปิดตัวลูกน่ะ
อืมครับครับครับ
คือว่าบ้านเกิดอยู่ไส
อืมอืมครับอืม
สินะนี่ นี่บ้านโนนแพงใจแสลงแสนทรมานที่ออกจากบ้านมานะ
อืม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 
นี่แหละ
อืม โอ้เอา
อยากเป็นหมอลำหลายนะอยากอยากเป็นหมอลำหลายก็ออกจากบ้านมานะนะ
อืม แม่นแม่น
นะให้แฟนสงสารเมตตาอย่างไรเนี่ยนะ
อืม ครับผมเดี๋ยว
แต่ไปแบบนี้ให้ลูก
เดี๋ยวสิส่งคลิปนี้ให้ลูกสาวเบิ่งนำ เออเพิ่นสิว่าจั่งใดเออ
เออ เออแล้วสิส่งตอนไหนล่ะสิส่งตอนไหนสิเปิดเบิ้ง
จั่งใดเพิ่นก็ ครับ ครับผม <laughs> โอ้แน่นอนหลายคุณพ่อทองใบมาลัยทองครับ คนบ้านเดียวกันครับลูกสาวฮักแพงครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คนคนละฟังซี่คนละฟังซี่
คนละฟังซี่ครับผมอันนี้เพิ่นมีใจครับ
คนคนละฟังซี่
มีใจฮักลูกสาวครับอยากสนับสนุนให้ลูกสาว ครับได้โด่งได้ดังเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเสียงอีหลาคือหมอลำแท้ๆแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดเสียงให้คือหมู่
เสียงลูกสาวคือเสียงหมอลำแท้ๆว่าซั่น
เออเสียง เสียงลูกสาวนี่
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของพ่อชอบแบบนี้
แม่นครับเพราะว่าตอนบอสเพิ่นไปเพิ่นก็ว่าฮักแพงเป็นเสียงหมอลำแล้วก็มีมีผู้หนึ่งไปผมเบิ่งในคลิป
เนี่ย
ที่เป็นในห้าง
เป็น
ฮักฮักดีเรคคอร์ดบ่ผมมือมือมืออีหลาไป
เออ
ไปไปไปออดิชั่นน่ะเออเราก็เว้าอยู่ว่า
เออแต่แต่ว่าคนก็พอได้พูดอย่างหลายดอกเดี๋ยวมันมีดราม่า
อืม แม่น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 แต่ว่าผมบ่มั่นใจว่าเป็นในห้างบ่เออหมู่หมู่หนุ่มโจครับผม
นี่แหละแต่ว่าถ้าลูกที่ส่งไปให้ลูกโยติใต้แต่งไปจ้าหนาซ่องให้เราไปให้ลูกเลย
อืม ครับผม
ว่าให้ลูกสาวได้มีความรับผิดเจ้าของพ่อพ่อพ่อเขียนลิขสิทธิ์ไว้ดอกให้มอบให้ลูกเลยนะ
ครับผมครับผม โอ้แน่นอนเด้อผู้ใดได้ฟังก่อนนี่ได้เบิ่งคลิปป๋าโก้ครับ
เพื่อครับ
ซอยคอมเมนต์เด้อครับ จากอาจารย์ ทองใบมาลัยทองครับ
ลงใบมาลัยทอง
เพิ่นมอบให้ลูกสาวฮักแพงวรัญญาพร เป็นกลอนลำที่เพิ่นแต่งขึ้นเองครับ อ่า
แต่งขึ้นจากใจเลยแหละให้ลูกสาว
แม่นครับ ครับผมได้ฟังแล้วก็ซอยคอมเมนต์ซอยอันนั้นแหน่ผู้ใดมีความรู้ทางด้านหมอลำเพลินเนาะเออ
แม่
ตำหนิติเตียนได้มีหม่องใดสิแก้ไข มีหม่องใดสิต่อเติมเนาะพ่อเนาะอันนี้เนาะ
แม่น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 
เออเฮาเปิดใจใส่กันเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่า บอกบอกไว้ก่อนว่าท่านฟ้องที่อ่านเมื่อกี้นี่อ่านซ้ำตัวหนังสือนั่นแหละ
แม่นเพราะว่าแต่งแล้วใหม่ๆหมาดๆก็ก็โทรหาผมเลย
เบาๆที่แต่งเสร็จ แม่นแต่งไปประมาณ
อืมสุดยอดอีหลีพ่อศิลปินเฮาครับ เมื่อก่อน ถ้าผู้ใดมักลำเพลินครับ ต้องรู้จักกับพ่อใหญ่เออพ่อใหญ่ถอด <laughs> เอิ้นพ่อใหญ่เลยได้ข่อย
อืม เออ
เออเอา
ส่งไปมาแล้วซ่องก็รู้ดอก
อืมครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังยังยังมีสัญญาครับไอ้กับกับค่ายเทปอยู่ครับบ่แม่นว่าบ่แม่นเบิดอันสัญญาแล้วยังมีสัญญาอยู่ครับ
อ่านตัด
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นเกิดอุบัติเหตุครับ เกิดอุบัติเหตุครับ <laughs> เขียวบ่มี <laughs> กำลังหาเงินเฮ็ดเขียวอยู่ <laughs> โอ้ยแพงอยู่เด้พ่อแม่นบ่หึ
ไปถามมึงสองหมื่นกว่า
ป๊าดโถ่โอ้คันสมัยก่อนคันมีสิทธิ์มีนั่นหยังโอ้มันก็มีมีคือเก่าบ่บ่ได้คือเก่าแล้วคันเป็นพวกเกี่ยวกับฟันนี่สิสิบ่ค่อยเบิกได้เนาะ
ไปถาม อืมแม่นอยู่
อืมอืมสิบ่ค่อยเบิกได้เอาคอยเปลี่ยนคอยไปแล้วพ่อเอาพอดีพี่น้องครับ ผมนำเสนอให้ เอฟ ซี ปาโก้ครับ เอฟ ซี ที่เคยรู้จักกับคุณพ่อทองใบมาลัยทองครับ ให้ระลึกถึงเล่าอีกรอบหนึงครับ จากช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official เนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับกลอนลำที่คุณพ่อเพิ่นแต่งให้ฮักแพงวรัญญาพรครับครับม่วนปานใดถืกใจปานใดคอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official คุณพ่อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผมเราไปแล้ว <laughs>